สวัสดีกับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ เลิกงานแล้ว นี่คือเสาที่เราสต็อกไว้นะครับ สต็อกไว้ขายกันครับ เสารุ่นขายดีครับ เสาชุดนี้ จะเป็นเสาชุดขายดีเป็นพิเศษ จะเป็นสายฟ้าอิฐบล็อก วันนี้ค่ำไปหน่อยนะครับ เพิ่งออกจากห้อง ไม่ไหวบรรยากาศร้อนมาก จะมีลมตอนเย็นสักนิด หลังเลิกงาน เพิ่งออกมาเปิดไฟกันครับ เปิดไฟกัน ร้อนมาก นี่คือเหล็กที่มัดไว้เตรียมเทนะครับ เป็นเสาบ้านเสาไฟฟ้า โอ้ นี่เป็นโฟล์คลิฟต์ซื้อมาใหม่ครับ ไม่ต้องสืบเลยครับว่าซ่อมหมดเท่าไหร่ ซ่อมหมดเยอะครับคันนี้ รถมือสองตาดีได้ตาร้ายเสีย เสียมาเยอะเลยครับ แต่ก็ถ้าซ่อมได้ให้มันดีก็คุ้มครับ เป็นโฟล์คลิฟต์มิตซู 3 ตัน ซื้อมาไม่ถึงแสน เขาขายมือสองก็อยู่ราวๆ 250,000 ครับ ที่ไปหาซื้อมาดู ลองซ่อม วันนี้เก็บรถแบบสบายๆครับ ไม่ได้เก็บดีเท่าไหร่ เพราะของในร้านยังไม่เต็มที่ ไม่เป็นระเบียบ ยังรกอยู่ครับ ก็จะไปดูกัน บรรยากาศหลังร้าน